โอ้ยน้อแม่ พวกลูกหลานยังผู้ น้อย ยังคอยจองส่องแต่แฟน นี่น้อ
นิทานพวมเข้าคัน คนผู้ฟังก็คือการอย่าเฝ้าหนีเมื่อร้อนก่อน ตกวางหัว สิได้หัว ตกวางฟอนสิได้ฟอนพวมย้อนเข้าเรื่องไว้ ตกวางให้สิได้ให้ ในคงเรื่องที่มีหมดผู้เขียนบทประพันธ์ก่อนเอาตอนมาบ่มีน้ำ น้ำว่าสุริยนต์นั้น เคยรู้กัน อยู่ตัวทาน เคยได้ฝากผลงานมาฝากพวกพี่น้องหลายแล้วละเรื่องลำ แต่ละเรื่องบ่ได้ซ้ำก่อนเก่าให้เฮาเห็นเป็นก่อนตายในนิทานท่านผู้ชม กับฟังใด นกยูงทองนำมาให้พอถึกใจ บางแหนบอ ให้ตีชมเนื้อแม่พอพอได้เห็นบอนแก่ และเห็นมอง บนที่เสริม ในยาม นี้ แม่นผู้ใดอยู่นี่แม่นเออ แม่นผู้ใด มาขังหวยนี่มันขังแม่มันยังปล่อยกูทำไม ปล่อยกูทำไม ผู้ใดมาขังหวยอยู่เฮียนอยู่ซ่านยังไงเนี่ย
เอาเอาเอา
ปล่อยกู ปล่อยกูกูจะขังแม่มันเนี่ยปล่อยกูทำไม
ตาย เอาเอาเอา ว้ายเป็นมาพังเงี้ยนพังซานจังสี่ลูก คุณซัว มันเป็นที่หยังกระดอกกระเดียแท้ตายแล้วเป็นมาพังเงี้ยนพังซานพี่น้องเลย
ปล่อยกูปล่อยกู
ว้าย
ปล่อยกู
มันตายแล้วตายเป็นจังใดเอิดแม่มันมาแต่แม่
ศรีสุดา
ตายแล้วตายแล้ว
พวกกูหังมวยเองนี่ฮะปล่อยกูทำไมนี่แม่
โอ้พ่อลูกพ่อพ่อพ่อ
พี่ปล่อยมาปล่อย
มันพังเบิดแล้วเงี้ยนซานเขาพังเบิดแล้ว
ศรีสุดา อีศรีสุดา
สุดา
ปล่อยปล่อยกูอยู่นี่ปล่อยกู
แม่ ตายแล้วตาย มึงมาบังลูกด้วยสุดาเอ้ย เบิ่งมันเบิ่งมันปล่อยมันเดี๋ยวนี้ ตายแล้วตายแล้ว
มึงมามั่งเฮียนเพซ่านกูเฮ็ดอีหยัง
เฮ้ยกูประกล้าเข้าไปเบิ้งแล้วกันเป็นจังสี่
ปล่อยมันซะ
ไปเบิ้งอะไรไม่ลูกมึงอะเนี่ย
แม่ว่าปล่อยมันสลูกปล่อยมันออกมาซะ นะ มันสิบ่พังยังพังสั้นสิบ่ได้เด้นี่
เปิดกูกันสิเปิดนี่ตัว
ตายแล้ว
แม่
ไปออกไป
แม่บุญสู้ของเงินเนี่ย
ขี่กูดิ มึงเสียกูมาแต่ใสมีหยังกูกะขายมึงเบิดวันสุแนวแล้ว
เอามา มีจักบาทเดียวเอามา เอามาให้กู กูสิแพ้ไว้ยังอีเท้า เอามา
ยายเดี๋ยวนี้ยายนี่เป็นจังบอกกับยายจังสั้น ฮะ
เอามาให้กูกูมีจักบาท
มึงบ่มีติหัว
เอามา
เสียเอาไปอย่างเงินน่ะนะเสียเอาไปอย่างกระดอกกระเดียดเถอะลูกพ่อแล้ว
ฮะ กะยังมามันบ่มีบ่มี
สูเอาไปใส่มัด เงินในหลายนี่
ปาดติโถ
เป็นหมื่นเป็นแสนนี่
ย้อนหัวปอดมึงนั่นตัว
มันเป็นยัง
ไปหากูส่งให้มึงไปเรียนมันบ่ ฮะ
มันเป็นยัง
มึงไปใส่เรียนใส่ผ่านเบิดสุอันสุแนวแล้วกู มีหยังกูขายมึงป้อมโปโถใส่ให้มึงเบิดสุอันสุแนว
ยังก็ตามเตี้ยสูมีให้กูนี่กูนี่พังมาเลยเอาไป เอาไปกู
ตายแล้ว
เอาไปเลย เอามา
เฮ้ยหากินเงา
เอามาอีเหาสูมียักบาท
เหยียดยายลูกหลาเหยียดยาย
มึงมีมึงมีมึงมีฮะ มึงมี ฮะ สูมียักบาทเอามาให้กูเดี๋ยวนี้
มีเงินบ่ล่ะ
เนี่ย
ของสูนี่
เจ้ามีจักบาทเจ้าให้มันไปเบิด
เอามา
แม่มีอยู่สามร้อยนึงแม่ลูก
ไม่มีจักบาทก็ให้มันไปเร็วเร็ว
เอามา
เอาให้มันสลูกเนาะ
คอยรำคาญ
โอ้ตายตาย
เอามาให้กูอย่างนี้ บูกูทางเข้าใจว่า กูสิไป
นะ ลูกหลาหลานยายยายมีเท่านี้ละลูก มันเบิดแล้วลูกหลาน
อีเท้า มึงเอามาหาที่แตกที่ซ้ำนี่นะ
บาทติดทอง
ยายมีเท่านี้ลูกหลาน
แกล้งขี่ก็บ่ได้เปิดหลอนซ้ำนี่
ตายแล้ว
ซื้อเขาให้มาก็บ่ได้ ตะกี้นะตะกอนนี่ สูก็ให้กูเป็นหมื่นเป็นแสนพุ่นน่ะมึงที่มาให้ยังสามร้อยนี่
เอ๊
เอามาเอามาเอียก เอามาแม่
มันมีเท่านั้นลูกมันมีเท่านั้นยายก็มียายเบิดแล้วลูกให้บักลาวัฒนคารวิสัยยายก็เบิกมาเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เฮาบ่มีหยังแล้วลูกให้หน้าก็เบิดแล้วลูกเสียยายออกมาแต่ใส ยายมีเท่านี้แล้วลูกลาเอาซะ
เป็นลม
เออ
ช่วยวะ
กูเลยมาเอื้อนกู ฮะ
วะเซียวลูกพี่ มาตามนัดแล้วเว้ย
นั่น
หาด่วนด้วยนี่เห็นยังเงอ
มันบัดไว้มาอีกบัดนี้
เดี๋ยวคาราโอเกะเพลงก่อน
เออโอเคโอเค
น้องๆรอ
สูมี กูบ่เอาแต่ว่าสามร้อยนี่กูสิเอาคือเก่า
หากินทางเลย
กูสิไปกินเหล้าหมูพวกกูเดี๋ยวกูมาเอาไหมสุดเตรียมไม่กูหันสุมาเตรียมเงินไม่กูกูที่พังแม่นเหมือนเลยละวันนี้ปัง
เอาดิแม่เลย
ปังเลยสามร้อยกูเอาไว้
กูละเงือดไหล
หากินหากินเงามึงเอ้ย แต่มันมึงเป็นตาสร้างคัก ส่งให้มึงไปเรียนเบิดให้เบิดหน้าไปจักว่าจักทงแล้ว โอ้ยกูสิเป็นลม
ลูกผู้ใดบ่เนี่ย แม่ถามมึงว่ามันลูกผู้ใด ฮะ
ลูกควายนี่ละ
เออ จะบ่ดีคักนะลูกมึงเนาะ
แม่
แม่นาง
เจ้าอย่ามาโทษข่อย โทษแต่ข่อยผู้เดียวน่ะมันก็ว่าถือ
ก็โทษมึงน่ะตัว
เป็นน้ำหัวปอดเจ้านั่นละ
ลูกมึงตัวกูโทษมึงน่ะแล้ว
ตามใจมันหยังกระดอกกระแด่แท้ฮะ มันเป็นย้อนเจ้านั่นละมันเสียคนกับย้อนเจ้า
นั่น
มันอยากได้อีหยังว่าสันหาให้มัน
ป้า กูก็ว่ามันสิว่าเป็นจังซี่ แม่ก็ว่ามันสิว่าเป็นจังซี่เนาะสัว
โอ้ย
สิจังใดบัด
ใจมันกูเปิดกูเยี่ยม
อิ่มนั่นละ
ตะละมือตะละเว้นนี่บ่ได้อยู่หูมิดหูมอย
มันก็เป็นน้ำมึงนั่นละ
เป็นน้ำหัวปอดเจ้านั่นละ
เฮ้ย จะเป็นของดีหลายเนาะ
โอ้ย
ขนาดแม่มึงแท้
มันก็เป็นนักสูสองคนฮะน่ะ
มึงคือแม่มันตัวมึงยังเถียงแม่กากกากมึงดีซ้ำใดเหรออิสุดา
แม่
ถามมึงนะ
มันก็เป็นนักสูสองตัวทั้งหัวดำหัวดอนนี่แหละ เลี้ยงหลานจะได้สูจังเลี้ยงให้เป็นนังสั่น
เอามึงสู้กับผู้ใด
สูกับสูนั่นล่ะ กูละเปิดละนายสูบแห้งแล้ว เทียงกันแต่ละมือว่าอยากอายบ้านอายเมี่ยงเพิ่นตี โอ้ หมานี่แม่ กูว่าอยู่นี่กูว่าอยู่รักสูเหรอนี่กูรับค้านสูสองตัวสลัวเกินทั้งแม่ทั้งลูก กูละเงือ
โตโตมึงหมายก็ว่ากูเป็นหยังโตเนี่ย
เออกับแม่หันละ
ป๊าดมึงสิไปใส่
กูที่นี่ไปบวชซี่พุ่นแล้วบัดนี้ ให้หลวงพ่อกูซี่กูเรียนอยู่วัด
เดี๋ยว
แม่นยังอีก
มึงสิไปใส่
ไปบวช
เอาอีเมียไปนำ
นั่น แย่งน้ำกูอีกแล้วไปบวชซี่กับสิแย่งน้ำกูเฮ้แม่จะไปหาเถียงกันให้มันอยากอายคนอยู่หัน
ใจแม่นกูเปิดกูอิ่มแห้งแต่ละมือนี่กูบ่ได้อยู่หูมิดหูมอย
มึงไรหวดแม่มึงระวังดีๆอิสุดา
มาเห็นไหมเท่าๆนี่กันเกี้ดีเถียงกันกับเขาทุกมือทุกเล่น
ไปตายทั้งไหนก็ไปโลดแต่ละมือนี่ใจแม่นบ่ได้อยู่หูมิดหูมอย
กูละเงือดไหล ทั้งเมทั้งน้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะแม่นเว้นแม่นกำอีหยังก่อยกระดอกระเด บ้านแตกสะแหลกขาด เป็นน้ำหัว อีเมียกระได ขึ้นเบิง ขึ้นไปขึ้นมา ข่อยก็ตามใจมันหลาย จนว่ามันได้ใจอีเมียเอ้ยบัดสุดท้ายนั่น ข่อยก็ต้องมารับกรรมเอาเอง แม่ก็จมดีพ่อแม่ ลูกก็ขอตั้งแต่เงิน ผัวก็นับมือบ่สนใจโอ้ยแม่เอ้ย ข่อยสิบ่ได้กินยาประสาทสติบานนี่ กตัญญูตามาตาปิตุ กตัญญูมาอยู่ยังป่าน้ำลังลงทางน้ำมาตาปีผู้มีคุณพ่อแม่พุนดอกเพียนตุ่ม ข้าวเป็นกุมารีน้อยลูกนอนคอยอยู่ในบอน แม่เคยยำข้าวหมก พ่อเคยจกข้าวปอนนอนในดงสงสัยนม แม่เล่ากินน้ำต้มบ่เคยจมเป็นลมลอย เมื่อแม่อ่อยคอยสู้ใส่อูนอนมาซ่อนตุ่ม เมื่อแม่คุ้มวิหิน ยุงมากินแม่พัดพาย คุณของแม่บ่ลืมไหล คุณของพ่อบ่ลืมไหลคุณแม่บายผ้าอ้อมมาทอมหลอดท่าหอคิง คุณของพ่อบ่ได้นิ่งยังวิ่งแลนหาฟืนไฟ แบกเสียมไปทางหัวนะ หาก้นยามาฟันตม อยากกินนมแม่หาให้ อยากฟิงไฟพอยังแต่ง คุณของแม่กับพ่อแห้งนอนตะแคงแปลงทองทางซุ่มน้องอย่าเลือนความ บุญยังยาวยังได้รวมความเพิ่นว่าให้ละวาง อย่าใจหมางคิดทำลายคิดเบิงไพ่อยู่ในทอง ไผผู้จองของแขนสิแทนน้ำยามลูกใหญ่ คุณของแม่เพิ่นนอนไฟ โลหิตไหลไปทั่วแปน สะเนนหอนแม่นางทน นี่น้อง
ขอวันทาขมาทานผู้ติดตามผลงานเฟลานองออกลงทรง เสียงดังผ่านดอกลำโพงแฟนแฟนคงจำชื่อใด สาธาไทยมาซอยชี ขอขอบคุณผู้ก่อเกือเชียร์วงซอยกะคงดัง วางแรงเชียร์จากแฟนแฟนทั่วแดนดินกวง หามันขวงคือกลางคันซุ่มแฟนอย่าห่วงดัง แฟนผู้นั่งคอยฟังมัง บรรดาแฟนมานั่งล้อมคอยฟังเรื่องเรื่องนิทาน ตั้งใจมาจากบ้านมาคอยเบิงหมอลำดัง รอคอยฟังเด้อแฟนจ๋าอย่าด่วนเมื่อดอกขึ้นบ้าน ฟังผลงานประสานอ่อนทั้งคำก่อนบ่ทันเคย อีกเสียงเพลงบ่คือคืนในคืนนี้จะว่านาง เอ้ยตีน้อง แม่ป้า
ว่าจังใดพุทธา
สุมือสุเวนนี้ผู้ท่าดีใจขึ้นมาแน่แล้วเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยแม่ป้าก็ดีใจคือกันตัว
เทียนใช่กับไก่สิจบแล้ว
เมียน
ส่งไปเลี้ยนก็ได้
เมียนเมียนเฮ้ยมิแต่ว่ามันใกล้สิจบบ่แม่นมันจบแล้วบ่
เอาแม่นตีแม่ป้า
แม่ครับ แม่ป้า
นั่นนี่
ไม่พุท
แม่
ผู้ใดเอิ้น
เอ้า เว้าแล้วลูกมาพอดีแม่ยังล่ะเทียน
แม่ แม่ป้า
จ้าว่าจังไดบักลาอุ้ย
นางก่อนนางก่อนแม่ยังมาส่งดีใจแท้ก็เดี๋ยวนี้
นั่ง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 เออ
แม่หูละไปครับแม่
หูอีหยัง
หูหยังอีกบัด
บักเทียนชัยผู้ทำต่อยสิบกว่าปีขึ้นหลัง เดี๋ยวนี้ได้ตำแหน่ง เป็นนายร้อยแล้วเด้ครับแม่
เป็นนายเลย ยี่หลีติเทียน
แม่นแล้วครับแม่
มาบอกเป็นตาแม่ดีใจแท้
เจ้าดีใจน้ำบ่เดี๋ยวนี้แม่ป้า
อุ้ยแม่ป้าดีใจแล้วล่ะอุ้ยหลานแม่ป้าได้เป็นตำรวจ
ตุ้มหูอย่างคือขางหนึ่งมีไฟขางหนึ่งบ่มีไฟ
สงสัยตุ้มหูแม่ป้าเบิดไฟล่ะ
เทียน
ครับแม่
บอกอยู่นี่ได้ตำแหน่งผุติลูกละปาด สมกับแม่ทรงเลี้ยนอยู่ดอกแม่ป้าแห่งหาเงินลำบากลำบนแม่ป้า
เทียนได้เป็นนายร้อยแล้วเด้ครับแม่
ท่านพี่เติมรู้เรื่องคือสิดีใจลูก
ว้ายดีใจอีหลีเดี๋ยว
แม่ครับ
ว่าจังได้ละ
ถ้าพอเฮายังอยู่ พอคือสิดีใจ ที่เห็นเทียนได้มีตำแหน่งงาน
เทียน
ครับแม่
แม่มีหยังสิบอกเทียน เรื่องนี้แม่ปิดบังเทียนมาเป็นเวลาหลายปีแล้วแม่บ่ทันเบาจักเทื่อ
เรื่องอีหยังเดี๋ยวนี้ครับแม่
มื้อนี้ เทียน ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ทรงเสีย หาเงินหาคำให้เทียนเรียนจนว่าจบสูงจนว่าได้รับปริญญาปริญญาจนได้รับตำแหน่ง พ่อของเทียนนั่นล่ะพ่อของเทียนว่าตายได้แล้วนี่
แม่ พ่อของเทียนบ่ทันได้ตายอีหลีบ่ครับแม่
ว่าจะตาย แม่บ้านบอกเทียนซื่อๆเทียน
แม่นแม่นแม่น
พ่อของเทียนเป็นผู้ทรงเสียเลี้ยนทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่
แม่สิพาเทียนน่ะไปหาพ่อเทียนไปบ่
แม่ครับ
อยากเห็นบ่หน้าพ่ออืม
เทียนดีใจเลยเกินครับแม่ แสดงว่าเทียนนี่เทียนนี่สิได้มีพ่อน้ำเขาแล้วมันบ่ครับแม่
แม่นแม่น
แม่ป้า
จ้า
เจ้าดีใจบ่เดี๋ยวนี้แม่ป้า
โอ้ยแม่ป้าก็ดีใจน้ำแล้วต่อไปก็สิบ่ได้ถือกล้อต่อว่าลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่ดีใจติ
เทียน
ครับแม่
แม่สิเว้าสู่ฟังเด้อล่ะฟังแม่สิเว้าเด้อ ผู้ท่าอำเมืองนิ่งมีความจริงบ่ยอมเอ่ย เศร้าปีผ่านมาเลยลูกสิเห็นพ่อไทยคือไม่ดอกเท้ากอ ว่าเอาบอนสิพ่อพ่อเจ้าบ่ทันตาย ย่าลูกอายบิดาจนแม่อำอึงนิ่ง ในความจริงบิดาเจ้าผู้หาเอาเงินปอน ทำงานบ่หยุดจนย่านบ่พอทรงเท้าเอาเข้าดอกทรงเรียน แม่ผู้ดำดังเปื่อนก็มีชาติวงตระกูล ตายายสังแม่เป็นคนชั่ว มีหลานหน่อยให้คนพ้อยบ่เหลียวลำ ผัวบ่อยู่เฮือนน้ำวงตระกูลบ่พร้อมปองข้าอยู่บ่ซา แม่บ่มีบ่อนเว้าผัวห่างหนีไกล พ่อเจ้ามีใจเดียวบ่ไหลวางใด ใจอะไรน้ำอายย่าลูกชายจนคือพอ ทำงานบ่หยุดต่อหาแต่เงินส่งเท้า เอาข้าวมิ่นส่งเรียน นี่น้อง เทียน
ครับแม่
พอเจ้าบ่ท่านตายดอกทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ปิดเทียนไว้นะ แม่ยานเทียนคิดหลาย
แม่น
แม่
พอเทียนนะ ทำงานแบบบ่สุจริตแม่บ่อยากให้เทียนรับรู้ เทียนแม่สิพาไปหาพ่อเทียนสิไปบ่ลูกหลา
ครับแม่ ครับแม่เทียนก็อยากตอบแทนบุญคุณที่อีพอ ส่งเทียนเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรี
แม่ป้า ผู้ท่าดีใจจนเว้ายังบ่ออกได้แล้วนี่พี่เติมคงสิฮู้พี่เติมก็คงสิดีใจคือกันคันฮู้ว่าเทียนเรียนจบ
แม่ปากคือกัน ดีใจหลายแม่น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 
ลูกหลา
ครับแม่
แม่ว่าทางส่วนสิเดินทางไปหาพ่อเจ้ามันก็เป็นทางไกลพ่อสมควรอยู่แม่ว่าฝ่าวพากันไปเถอะเนาะ
แม่นแม่น
ปาเทียนปะ
ไปสั่นเฮาไป
ลุงนิรันดร์ในเรื่องนี้ รับหน้าที่เป็นนายเติม แฟนก็คงสิเห็นขบผู้ลำในเรื่อง คือจังตนตัวข้าหลายปีมาจังเท่าแก่ เศร้าปีปลายดอกยาแม่แต่หาเงินส่งให้บ่คำใดทองเลียน จนมาฮอดมือนี้ บุญเติมสี่สิบปลาย รอลูกชายเขาเรียนจบครบทำงานได้ จังศิลาแลมห่างวางปืนไปยื่นทอง เอาอังสามาขาดของ จีวรหูอุ่ม ดอกหอคิง น้อง บุญเติมเป็นคนไล่หาเงินส่งลูกชายเรียน เดี๋ยวนี้ก็ผ่านไปแล้ว คิดอยู่ในสมองสุมือสุเว้นว่า ตั้งแต่ปนตั้งแต่ขาเอาเงินคนมา บุญเติมทำบาปบนอ ฮ่าทำมาละกะเมื่อย ว่าสิเศร้าหรอล่ะ บุญเติมว่าสิเศร้าปนเศร้าขาแล้วล่ะแต่ว่ารอลูกชายเรียนจบ แต่เดี๋ยวนี้ บุญเติมเนี่ยยังไม่ได้ไปหาลูกชายจากเทือ เอ๊พ่อใหญ่หอย พ่อลุงหอยเราไปทางใด
โอ้ โอ้ยว่าจากไหนน้องบุญเติมเอ้ย
เอาพ่อลุงหอย
ครับ
คือจังสิดอกผมมีเรื่องสิปรึกษาเจ้าหลายอย่างหลายแนวอยู่ได้ลุง
ว่าจังไหนว่ามาเท บุญเติมพอลุงรับฟังเสมอ
พอลุงจำได้บ่ตั้งแต่พอลุงอยู่น้ำผมนี่เขาปลดมานี่เป็นเวลาจักปีแล้ว
อุ้ยหลายปีแล้วเด้จำไม่ได้เราลืมแล้วยังลืมเร็ว
ก็จังว่านี่นะ
อืม
เขาปลดเอาเงินคนบริสุทธิ์มานั่น
ครับ
ถ้าบาปกรรมตามสนองเขาล่ะ เขาสิบ่บาปยากใจไปก็นี่ติดลุงพ่อลุง
บาปเพชรจังไหนมันมาทั้งสายนี้เขาก็ต้องไปสายนี้
แต่ว่าลุง
ฮะ
ผมคิดแล้วคิดอีกแล้วว่า
ว่าจังไหน
ป่านนี้ลูกชายของผมคงสิใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
โว้ยบุญเลยเนาะ
จากการเรียนจากเขาติโจรู้ไหมผมยังบ่ทันได้รู้
โว้ยโว้ยบดตัวโดดเลยเนาะ
แต่ว่าผมปฏิญาณตนไว้ผมบอกไว้ว่าในใจว่า
มา
ถ้าลูกชายเราเรียนจบแล้ว
ครับ
ผมสิเศร้าป่นพ่อลุง
มันเท่าแล้วนี่ป้นไปยังนี่ป้นหาอีหยังป้นกระดอกกระแด่พอได้สิมีเงินให้เจ้าป้นปะนาน
กะจังว่านี่ล่ะ
เออ
ขันเศร้าป่นแล้วผมสิไปบวชร่างกรรมร่างหยัง
อ้าว มันต้องคิดถือปะนั่นเถอะเหรอ
เอา
บวช
คน
โอ้ไปสัมมาสัมพุทธเจ้าวันเถอะ
คนดีดีนี่ เออกระบด
ล้มโพธิสมภารเอ้ยมันก็ดีตัวเนาะดีเลยนะผู้ลุงก็ย่อมือสุดศอกกูเลยเว้ย
เออก็นั่นละ
คันบักลาคิดเองก็ถือว่าผู้ลุงดีใจผู้ลุงก็สิบวชคือกันเลยเว้ย
กัน บวชเป็นพระแขกอ่ะ
เอาก็แล้วแต่ผู้ลุงสิเฮ็ดไปแล้วเนาะ
โอ้ย มันจะเป็นนี่เสียเสียอัด
บ่เสียดอกพอผู้ลุงเห็นไปตามภาษาผู้ลุงละผู้ลุงบ่บวชเป็นพระกระซังเป็นเณรแขกก็ได้
เออนี่แขก
โอ้อีนี่เณรแขกมันต้องถือถือศีลหน่อย
เป็นยัง
ขันเณรนี่สิมันถือศีลสิบเนาะ
ครับ
พระสองร้อยยี่สิบเจ็ดโอ้ยไปจะไปถือหัวปอดมันหลายปานนั้นผู้ลุงบ่ทราบ
เป็นยังคือบ่มักศีลหลายๆปัจจัยอื่นคือมักหลายๆอยู่สั่น
มันหนัก อันนั้นอันนั้นจุ่มปูดผู้ลุงมัก
จึงพูดกับอีหยังเกาะ
ยกสด
โอ้
สังเกตบ่ยกสดคาราซอง
โอ
เฮ้ย้ แซ่บเยี่ยมสุดนี่เลย
ฮ่าดีใจลุงเอ้ยเจ้านี่แหละผู้เป็นผ้าเบาผ้า
พี่เติม พี่เติม
เสียงผู้ใดกันดิ
สงสัยสงสัย
นี่ผู้อยู่บ่พี่เติม
เดี๋ยวเราพ่อลุงหลบก่อนนะหลบก่อนพ่อลุงหลบก่อน
ฮะฮะพุทธา
พี่เติม
เป็นเป็นจังไรเราดิพุทธา เป็นจังไรมาจังไรกัน
เอา
มีมีคนอื่นมีคนอื่นมาเห็น
ไม่ยังโดนนี่ ว่ามีไผดอก
มานำบ่ พุทธา
ไม่ยังพอลุงพี่เติม
เออกระเพาะ
คือจังสีดอกมื้อนี้พุทธาบ่ได้มาผู้เดียวดอก
พุทธามานำผู้ใด
อุบไปก่อนเดี๋ยวสิบอก
บอกไป พุทธา
จ้า
พุทธาจะมาขอเงินพี่เติมอีกแล้วเป็นบ่
เอา
พี่เติมบ่มีแล้วเด้เงินพี่เติมก็เฒ่าแก่แล้วจักสิไปหาคนบ่รับจ้างบ่จ้างพี่เติมแล้วไหม
บ่ได้ขอดอกฟังพุทธาสิเว้าสู่ฟัง ยี่สิบปีเลยได้ ผัวเมียห่างละเลยมาหาแต่เพียงน้อย ผัวบ่ยอมป่าปล่อยบ่ยอมเป็นอื่นใดใจอ้ายดอกเทียงเธอ เมียอยู่ทั้งฝ่ายกรรมก็คือดังเดียวกัน สองคนฝันลวงเศร้าปีใด หนทางไกลมาเดินจอกกกอได้เท่าเกอ ผัวกับปานคนป่า หนวดขาวยาวลุ่มลามไว้ควันดอกเคืองโค
ธรรมดานะ
ลูกชายเดียวผู้ต้นเรียนต่อได้สำเร็จ ลูกมีการงานเหตุหนึ่งดาวเป็นนายรอย เวลาคอยมาถึงที่ยี่สิบปีลูกเป็นบ่าว ความอาลัยเอื้อเอาลูกอยากเห็นพ่อ เลี้ยงตระกูลต้นผู้ส่งเรียน นี่น้อง พี่เติม
บุทา
พุทธามามือนี่นะพุทธาพาลูกชายเข้ามา